สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านสวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น2ตัวบนนะครับมา2ตัวบนประจำงวดวันที่2 พฤษภาคม 2563นะครับ1 เมษายนนะครับเลื่อนไปออก2 พคนะครับ16 ชุดเด่นนะครับจากการเก็บสถิตินะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับตัวเลขซ้ายมือนี้ มาจากการเก็บสถิตินะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีสูตรการคำนวณนะครับทุกท่าน ก็มา ดูเลยนะครับว่า น่าสนใจหรือไม่อย่างไรนะครับ16 กุมภานะครับ จากเก็บสถิตินะครับชุดแรกนะครับชุดแรกชุดที่1นะ ได้1064นะครับ ชุดที่2ได้4137นะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดบนนี้ก็จะเป็นหลัก10นะฮะจะเข้าหลัก10นะฮะ เป็น10ละกันแล้วก็ชุดล่างก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับส่วนใหญ่นะครับ10 หน่วยนะครับ มาดูนะฮะผลงานนะครับ 2-3 งวดที่ผ่านมานะครับ ในการจับชุดนะครับ เอาหลัก10มาจากกับหลักหน่วยนะครับมันก็จะมีอยู่16ชุดเด่นนะครับมาดูเลยฮะ งวดนี้ก็จะได้1 1 4นะครับ1 4 1 1 1 3 1 7นะครับวันที่16 กุมภาพันธ์นะฮะ04 01 03 07 64 61 63 67นะครับแล้วก็44 41 43และ47นะครับ ซึ่งผลรางวัลงวดนี้ผลรางวัลออก403นะครับ403นะครับ3ตัวบนนะครับ ก็เข้า เลข03ตรงๆเลยนะครับงวดนี้นี่เข้าตรงๆเลยนะฮะ เข้าตรงนะครับงวดนี้นะครับ03นะครับ2ตัวบน งวดต่อมาครับ งวดต่อมาเก็บสถิติหลัก10ได้8317นะครับ8317หลักหน่วยได้5148นะครับจากสถิติที่เก็บมานะครับที่น่าจะเป็นนะฮะ มาจับชุดก็จะได้85นะครับ81 84 88นะครับ35นะครับ35 31 34 38นะครับ15 11 14และ18 75นะครับ75 71 74และ78นะครับงวดนี้1มีนาคมนะครับผลรางวัลออก938นะครับบนนะครับ938นะครับ938นะครับวันนี้ ก็เข้าตรงอีกแล้วนะครับ2ตัวบนนะครับนี่ฮะ38มีนะครับ938เรามาดูงวดที่3นะครับงวดที่3หวยชุดเราได้ ตัวเลขสถิติหลัก10ได้3145นะครับแล้วก็หน่วยได้7469นะครับจากสถิตินะครับ จัดชุดก็จะได้37นะครับ37 34 36 39 17 14 16 19 47นะครับ47 44 46 49 57 54 56 59นะครับจากสถิตินะครับ ก็จะจัดชุดได้ดังนี้นะครับ16มีนาคมนะครับได้16ชุดนะครับ งวดนี้ผลรางวัลออก446นะครับทุกท่าน446ก็เข้า ตรงนะครับ2ตัวบนตรงเลยนะฮะ46นะครับ1ชุดนะครับ ตัวเลขอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับแต่เราก็หาตัวดับมาตัดเอานะครับ ก็จะเหลือน้อยชุดลงนะครับทุกท่าน คลิปนี้ก็ เอาเต็มๆไปก่อนนะฮะเดี๋ยวลองหาตัวตัดมาครับจะเป็นตัวดับนะครับ ก็มาดูงวด ที่จะถึงนี้ครับ2พฤษภาคมเนี่ยฮะ ที่เลื่อนไปนะครับมาดูนะครับ สถิติหลัก10นะครับก็จะมี0 3 5 6นะครับ0 3 5 6ส่วนสถิติหลักหน่วยก็จะได้5104นะครับ ก็เป็นสถิตินะครับที่เก็บไว้นะครับมาดูนะครับการจับชุดนะฮะ จัดชุดชุดหนึ่งชุดแรกก็จะได้0 5นะครับ0 1นะฮะ0 0 0 4นะครับ3 5 3 1 3 0 3 4นะครับ ชุดต่อมาได้55นะครับ55 51 50 54นะครับ ชุดสุดท้ายนะครับ65นะฮะ61นะครับ60และ64นะครับ ก็จะได้16ชุดเด่นนะครับในงวดวันที่2 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ16ชุดเด่นนี้ ถ้าเราหาตัวตัดนะครับ ถ้าเด่นก็เด่น0356เด่น0356แล้วก็ เดี๋ยวผมหาตัวตัดแป๊บหนึ่งครับหาตัวตัดให้ ก็ได้ดับบนหลัก10ดับ6นะครับวันนี้ตามสูตรของผมนะครับ ถ้าตัวตัดมาก็ดับ บนหลัก10นะครับ ดับ6นะครับ ดับ6แล้วก็จะ ชุดนี้แล้วก็ แถวนี้ก็ สลับนะครับก็จะเป็น5 6 1 6 0 6และ4 6นะครับทุกท่าน ก็สลับตำแหน่งกันนะฮะ ดับหลักหน่วย7ปรากฏว่า7ไม่มีนะครับก็ผ่านไปนะครับก็ดับ6นะครับดับหลัก10บนนะฮะ ถ้าดับหลัก10บนเราก็จะ ได้ตัวแทนนะครับแล้วก็หลับมากับเลขก็จะเป็น56นะครับ16นะฮะ06และ46นะครับทุกท่าน ถ้าแถวนี้ดับนะฮะแล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนตัวผมให้เน้นไปที่3กับ4นะครับวันนี้3กับ4นะครับถ้าเน้นไปที่3กับ4เราก็จะได้ ตัวนี้นะครับ1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6ชุด7ชุดนะครับ ก็จะได้ ตัวเด่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะส่วนตัวนะครับชอบ ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ ดุลพินิจของสมาชิกนะครับ ชอบหรือไม่ชอบประการใดตัวไหนอย่างไรนะครับ ก็ ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่ามันจะมาตัวไหนนะครับ มันจะออกอะไรนะครับทุกท่าน ก็ ฝากไว้นะครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยกันทุกคนนะครับทุกท่าน